เสียบแค่ทำงาน
มื้อนี้ผัดผักบุ้งอีกแล้วพี่น้อง เอาถามว่าเป็นหยังคือผัดแต่ผักบุ้ง ผักบุ้งมันถืกครับ ช่วงนี้มันถืก <laughs> ก็ต้องผัดแต่ผักบุ้งนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้
ไม่กินเหล้า
มื้อนี้ผักบุ้งไฟแดงได้มื้อนี้ของแท้แล้วเนี่ย นี่มาแล้วเนี่ย กุ๊ก นี่คนผัดอันนี้ หน้าน้ำดำนี่พี่น้อง หน้าน้ำดำแม่นรถเนี่ย เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยว ปรุงเองเลยนะ ปรุงเองเอาให้อร่อยนะ เอาให้แซ่บเลย เราจะไม่ถ่ายยี่ห้อของเครื่องปรุงนะครับ
ไอ้ลูกนี้ขายดีมากเลย แต่ว่าผมว่าสู้ลูกเล็กไม่ได้ว่ะ
เนาะ ลูกเล็กอร่อยกว่า
ลูกไหนเหรอ หาอะไรปะ
อันนี้แยก
นั่นแหละ น้ำจิ้มเขาปรุงมาแล้วน่ะ น้ำเชื่อมเขาปรุงมาแล้ว
จะปรุงมาใหม่ก็ได้ นั่นปรุงมาใหม่
น้ำตาล
แล้วแต่
เดี๋ยวนะ หาให้น้ำตาล เอามาใส่อย่างอื่นก่อนไม่ได้ เดี๋ยวต้องรอน้ำตาลอย่าง
พริกกระเทียม เอาใส่เยอะๆ จะได้สวยๆ นั่นแหละ รอบเดียวหรือสองรอบเนี่ย
รอบเดียวเลย
รอบเดียวก็พอแล้วนะ กินไม่หมดละ กระบังนึงอะ ครบยัง โอเค เดี๋ยวรอไปลงกระทะ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาวก่อน หอยใส่ยัง
หอยใส่แล้ว ใส่น้ำปลา เพราะใส่เต้าเจี้ยวมันจะเค็ม
ฝาเขียวใส่ยัง หอยใส่แล้ว ใส่แล้ว เหลือแต่ซีอิ๊วขาวอ่ะ เอา
มันจะเค็มเลย
โอเค
ใส่เต้าเจี้ยว
โอเค
เอายากันยุงด้วย
มาแล้วเจ้าเก่า เจ้าเนี่ยแดง แดงแปร๊ด
แน่นอน
เอาไป เอาให้แดงนะ อย่าให้อายนะ
แต่ลำยองป๋าไม่กินก่อนนะ ป๋ารีบขายเลยอยาก
ปรุงยัง ปรุงแล้วนี่
ผมไม่ได้ใส่
ผงนัวยังไม่ได้ใส่
ใส่หลายแซ่บหลาย
จ่ายตังค์เขาด้วยนะ ร้านเครื่องปรุงร้านเขาจ่ายตังค์เขาด้วย ขึ้นแล้วนะ ในแก้วน้ำไปไหนแล้ว แก้วน้ำเมื่อกี้น่ะ แก้วน้ำเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
น้ำบ่
ต้องเอาน้ำด้วยนะ น้ำใส่ตู้อะ
มีอยู่ น้ำมีอยู่
น้ำนะ สองตัว
ไฟขึ้นแล้วเนี่ยป๋า
เออ
เอาจวดเลย
ตั้งแต่โคกนั่นนะ
จะ เอ้ยของแท้ ของแท้โอ้ย
ของแท้
แน่นอนจริงๆเลยอะ
แท้
เอ้า มันใหม่ผมแล้วบอกคือผมมีผม
ผมอยู่เรื่อง
โอ้ย โอ้ยลุกแป๊บเดียวผมไปเบิดเลยไหมโอ้ย แน่นอนจริงเลย
แท้ ไฟแลบๆมา
แน่นอนจริงเลย
อันนี้ก็ออกมาลิ
อืม
อะไรก็ไฟแลบทางอ่ะ ธรรมดาดูว่าอะไร
ข้าวธรรมดาครับผม
นึกว่าจะไม่แดงแดงจริงเว้ย ของเขาดีจริง รสชาติทางมัน <laughs> เอาสวยไว้ก่อน
สวยงามนะ
เอางามไว้ก่อน มาให้กำลังใจมาให้กำลังใจพี่น้อง
เออ
จริงผมเพชรเป็นนะแต่ผมไม่ จริงผมทำลุกสูงกว่านี้แต่ผมไม่ทำ
เนี่ย เออ
ผมยังไม่เคยทำ พอแล้วปลาเดี๋ยวไม่กรอบพอแล้ว เดี๋ยวไม่กรอบโอเค โอเคกดจับ
หอมด้วยเนี่ย
หอม
หอมมุยมุย
หอมห่วยห่วยเลย
ของแท้
เออ
ของแท้โอ้
อืม